รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไดอารี่ช่อง 5
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมฟิลกิติกรนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 12 นาฬิกา 20 นาทีถึงเวลา 12 นาฬิกา 45 นาทีนะครับกับรายการไดอารี่ช่อง 5 นะครับรายการที่มีเนื้อหาสาระและความบันเทิงนะครับต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าเหมาะกับคุณผู้ชมอย่างยิ่งเลยนะครับกับในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ครับ คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงกฎหมายเรื่องนี้กับทนายไดอารี่ช่อง 5 วันนี้จะคุยเรื่องกฎหมายอะไรนั้น คุณแตงกวาเราอยู่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายไดอารี่ช่อง 5 พี่ทนายนิพนธ์ค่ะพาแตงกวาคุณผู้ชมมาที่นี่เลย ที่นี่คือที่ไหนคะพี่นิพนธ์คะ
ครับที่นี่คือมจรนะครับหรือว่ามหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ครับ
ที่นี่มีความสำคัญคือเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่ใหญ่แห่งหนึ่งของประเทศไทย
ถูกต้องครับ ครับ
พี่นิพนธ์วันนี้เรามาติดตามเรื่องอะไรกัน
วันนี้นะครับมีหลักสูตรหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่สำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนมากเลยนะฮะหลักสูตร การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนนะครับเคยได้ยินไหมครับ
ยังไม่เคยได้ยินเลยแต่เหมือนจะเป็นกฎหมายใหม่ใช่ไหมคะชื่อคุ้นๆเลย
ถูกครับ ครับซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะครับเป็นกฎหมายที่ มีความสำคัญมากสำหรับประชาชนนะฮะกฎหมายฉบับนี้นะครับถ้าพี่น้องประชาชนได้ศึกษาดีๆนะครับจะเห็นว่า ถ้ากรณีเกิดข้อพิพาทขึ้นนะครับประชาชนก็สามารถที่จะไปที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนสิ่งที่ประชาชนต้องได้คือ1ไม่ต้องเสียค่าทนายความ2ไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาลนะฮะไม่ต้องเสียเวลาตกลงได้จบดังนั้นเนี่ยถ้าประชาชนเนี่ยมีข้อพิพาทเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับก็ไปที่นี่เลยนะฮะและที่ทางหลักสูตรที่ทางมจรดำเนินการอยู่ตอนนี้เป็นรุ่นที่3นะครับ
ค่ะ ค่ะทราบว่าพี่นิพนธ์เองก็มาเรียนอยู่ด้วย
ครับวันนี้ก็สำเร็จการศึกษาเลยครับ
โอ้โหเป็นบัณฑิตเป็นนักไกล่เกลี่ยที่จะช่วยเหลือประชาชนอำนวยความสะดวกด้านกฎหมายให้กับประชาชนลดขั้นตอนของการไปขึ้นโรงขึ้นศาลได้อีกทางหนึ่งว่าแต่รายละเอียดของหลักสูตรนี้นะคะมีที่มาที่ไปอย่างไรเขาเรียนอะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้แตงกวาจะพาคุณผู้ชมติดตามนะคะพร้อมกับไปสัมภาษณ์อาจารย์ที่เกี่ยวข้องสัมภาษณ์ผู้บริหารของหลักสูตรนี้ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตติดตามนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ ได้ครับ ครับผมครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมได้มาอยู่กับท่านพระอาจารย์นันสานะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เชิงพุทธนะครับวันนี้ผมได้อยู่กับท่านพระอาจารย์แล้วนะฮะผมขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับลองมาฟังดูว่าหลักสูตร การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท 2562 เนี่ยนะครับว่ามีเนื้อหาสาระอย่างไรและก็มจรเนี่ยนะครับได้เปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและก็ทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างไรนะครับ
เจริญพรอุบาสก
ครับครับท่านครับ ผมอยากจะทราบเรื่องของประวัติและก็ที่มาที่ไปของการเปิดหลักสูตรนี้ครับท่านครับ
เดิมที มหาจุฬาเนี่ยเปิดหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอก
ครับท่าน
สาขาสันติศึกษา
ครับ
ปี 2555 โดยได้ลงนาม
ครับ
MOU กับสำนักงานศาลยุติธรรม
ครับ
สมัยนั้นท่านวิรัช ชินวินิจกุล
ครับ
เลขาธิการสำนักงานท่านมา
ครับ
แล้วก็สถาบันพระปกเกล้าสมัยนั้นท่านอาจารย์บวรศักดิ์ สุวรรณโน
ครับท่านครับ
ท่านมาลงนามกับหลวงพ่อพรหมบัณฑิตพอหลังจากที่มีการลงนาม MOU เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับท่านครับ
เราก็ ตั้งศูนย์
ครับ
ซึ่งกระบวนการในการตั้งศูนย์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามันต้องผ่านมาตรฐานมียุติธรรมจังหวัดอยุธยามาตรวจสอบ
อ๋อ ครับ
ตรวจเรียบร้อยแล้วก็ส่งเช็คประวัติ
อ๋อครับ
ของทุกคนที่เป็นกรรมการศูนย์ว่ามีคดีความมีอะไรยังไงหรือเปล่า
อ๋อ ครับ
นะ พอพร้อมเราก็เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ทั้งทางกระทรวงก็ตามทางอยุธยาทั้งตำรวจทั้งอะไรเนี่ยมาร่วมเปิดศูนย์ด้วยกัน
ครับท่าน
พอเปิดศูนย์ขึ้นมาคำถามต่อไปแล้วใครจะมาทำหน้าที่เป็นผู้ประนอมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยใช่ไหม
อ๋อครับท่าน ครับท่าน
ก็ต้องฝึกอบรมผู้ไกล่เกลี่ยทีเนี้ย
อ๋อเป็นที่มาของหลักสูตรนี้ขึ้นมา
ใช่ถูกเราขออนุญาตจากกพยช
ครับผม ครับผม
นะพูดถึงคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องนี้เป็นการจำเพาะ
ครับ
ก็ไปคุยกับท่าน
ครับ
ว่าหลักสูตรมันมีอยู่แล้ว นะที่กระทรวงมีอยู่แล้วที่กพยชก็มีอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เป็นไปได้ไหมที่จะเอามาเปิดที่มหาจุฬาท่านก็ดูประวัติของเรา
อ๋อ
ก็เช็คว่ามหาจุฬาทำอะไรมาบ้างเราโชคดีว่าเราทำหลักสูตรนี้มานานมาก
ครับ อ๋อครับผม
นะหลักสูตรปริญญาโทเอกเนี่ยท่านก็เชื
ครั่บ
อใจเรา
ครับ
แล้วก็ให้มาเปิดทีนี้พอได้ผู้ไกล่เกลี่ยขึ้นมา ขึ้นทะเบียนได้ลายเส้นขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็เอาผู้ไกล่เกลี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยที่จบเนี่ย
ครับ อ๋อไม่ ครับมาอยู่ที่ศูนย์
เอามาทำงานในศูนย์นี่
อ๋อครับผม
ก็มาเป็นผู้ประนอมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยบ้าง
ครับ ครับ
มามีเวรแต่ละวันละวันก็ผลัดกันมา
อ๋อ
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือการพัฒนาศูนย์ของเราเนี่ย
ครับผม ครับ
ให้เป็นที่รับรู้ของคนทั่วไป
อ๋อ
ตอนนี้เรามีแล้วล่ะ
ครับ ครับ
คำถามคือจะทำยังไงจะให้คนอยุธยาหรือคนทั่วประเทศ
ได้รับทราบ
ได้รับทราบว่าเรามีศูนย์
ครับผม
แล้วมีผู้ประนีผู้ไกล่เกลี่ย1 2 3 4 5แบบนี้
ครับ
ท่านสนใจจะมาเข้าไกล่เกลี่ยเข้ากระบวนการไกล่เกลี่ยกับเราไหม
ครับ
ตอนนี้มีอยู่ 3-4 คดี
อ๋อ
ถามว่าผู้ไกล่เกลี่ยมีประสิทธิภาพไหมเก่งไหมเนี่ยเราค่อนข้างจะการันตีเพราะผู้ไกล่เกลี่ยบางคนเขาทำงานในศาลอยู่แล้ว
ครับผม อ๋อครับ
เป็นผู้ประนอมในศาลอยู่แล้วฉะนั้นมานี่เขาก็มีศักยภาพ
ครับผม อ๋อประสบการณ์มีครับ
ใช่ คู่ความสามารถเลือกเอาเลยว่าอยากจะได้ใครเป็นผู้ไกล่เกลี่ยใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือความรับรู้
อ๋อ ครับ
ของประชาชนในอยุธยาก็ตามในจังหวัดใกล้เคียงก็ตาม
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่เราจะต้องทำงานหนักต่อไป
อ๋อครับผม
เชิญพร
ครับ
คุณผู้ชมคะและช่วงสัปดาห์หน้านะคะรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายไดอารี่ช่อง 5 เราจะยังคงติดตามเรื่องหลักสูตรการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกันต่อค่ะยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องเลยเดี๋ยวกลับมาติดตามพร้อมกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเรามาที่ข่าวของวัดไตรมิตรกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับท่านเจ้าพระคุณธงชัยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรพร้อมผู้ประกอบการนะครับที่มีชื่อเสียงหลายท่านนะครับร่วมกันอธิษฐานจิตชนวนมวลสารทองคำแท่งเททองพระพุทธเปิดโลกธาราวดีศรีโลกนาถพระกิ่งณโภคทรัพย์บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
วันจันทร์ที่ 29 มีนาคม 2564 เวลา 15:19 น.พิธีเททอง พระพุทธเปิดโลกทวารวดีศรีโลกนาถ พระกริ่งณโภคทรัพย์ พิมพ์หน้าอินเดีย โดยสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี สมเด็จธงชัย พร้อมพระคณาจารย์ นั่งปรกอธิษฐานจิตสี่ทิศ ผสมชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ แผ่นอักขระเลขยันต์ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จธงชัย อธิษฐานจิตชนวนมวลสารทองคำแท่งเป็นปฐมฤกษ์พร้อมด้วยคุณธนินทร์เจียรวนนท์ประธานกรรมการ CP คุณณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคล ประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน ดร.แสงชัย โสถีวรกุล นายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย ดร.กิติ อิทธิภากร ประธานสหสมาคมตระกูลแซ่แห่งประเทศไทย คุณชาญวิทย์ หิรัญอัตประธานกรรมการโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิ คุณสุชาติเศรษฐีวัน รองประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน อุปนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย คุณยันยงปฐมศักดิ์ อุปนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย ประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าไทยจีน คุณบุญยงยงเจริญรัตน์ รองประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน คุณวิวัฒน์เวชไกรศรี รองประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน คุณสินชัยงามวงมาศ รองประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน คุณสมเกียรติเหล่าทวีสุข รองประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน นายกสมาคมเถงไฮ้แห่งประเทศไทย คุณสมชายพิพัฒนนันท์ อุปนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย คุณชาญกิจวิทยาวราภรณ์ อุปนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย คุณกิติพงษ์เตรัตนชัย นายกสมาคมกิตติมศักดิ์ถาวร สมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีน คุณวิทยาวัฒนโสพลวงศ์ นายกสมาคมเผยแพร่คุณธรรม เต็กก่า จีจินเกาะ คุณสุขุมมีพันแสน นายกสมาคมถ่ายภาพกรุงเทพ คุณชุนไพลินดีเลิศ นายกสมาคมนักธุรกิจยุคใหม่ไทยจีน พร้อมคณะกรรมการบริหารหอการค้าไทยจีน สมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย
นาคเงิน องค์พุทธประธานนั้น โดยสพ ไม่ต้องไปไกลเราต้องทิ้งระยะห่าง เดี๋ยวเฮียฮวดกำหนดผู้ที่จะประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม ก็คือจะมีองค์ พุทโธโลเกปโนพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นในโลก ที่ผ่านมามี 3,584,192 พระองค์
คุณผู้ชมครับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามชมครับ
ไดอารี่ช่อง5
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดนะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
HIP ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี HIP ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง HIP โทร 0978078888 หรือคลิก www.hip.co.th
Hey, why should the clock tick on? No, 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 no. Why can't it just go on?
การแยกจากสุภาพบุรุษผู้มีเสน่ห์เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องทำ ระยะห่างทางสังคม Social Distancing
No, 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 no.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
ไดอารี่ช่อง5
คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเรามาเอาใจสาวๆกันบ้างนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการเลือกใช้ครีมโลชั่นและก็เซรั่มนะครับวันนี้นะครับเรามีคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะครับโดยวันนี้นะครับคุณนิวนิวนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปค้นหาคำตอบนั้นด้วยกันครับผม
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อยู่กับนินิวกัญญารัตน์พงษ์กัมปนานะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามกันค่ะ รับรองว่าถูกใจคุณสาวๆแน่นอน ต้องบอกนะคะว่าระหว่างนี้เรื่องของความสวยความงามเนี่ยเป็นของคู่กันกับผู้หญิงค่ะ ขาดไม่ได้เลยสำหรับนินิวแล้วนะคะ ก็เป็นคนที่สรรหาคัดเลือกผลิตภัณฑ์มาดูแลตัวเองอยู่เสมอทั้งเซรั่มทั้งครีมต่างๆ เพราะว่าเราเนี่ยทำหน้าที่เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็พิธีกร หน้าตาของเราเนี่ยก็อยู่กับเครื่องสำอางตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกครีมดีๆสักชิ้นหนึ่งหรือว่าเซรั่มดีๆมาบำรุงตัวเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าคัดเลือกเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะนินิวมีแขกรับเชิญ เป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัย จะมาให้ความรู้กับคุณสาวๆในเรื่องของความงามกันค่ะ ดรชยานันท์แก้วมูลหรือว่าดรใหม่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ดรคะพูดถึงเรื่องของความสวยความงามกับผู้หญิงเนี่ยเป็นของคู่กันขาดไม่ได้เลย
ค่ะ
อยากจะถามดรค่ะว่าวิธีการที่คุณสาวๆเนี่ยเขาจะเลือกครีมบำรุงหรือว่าเซรั่มดีๆสักชิ้นหนึ่งเนี่ยมีเคล็ดลับในการเลือกยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับเคล็ดลับนะคะในการเลือกใช้ครีมหรือว่าเซรั่มหรือว่าสกินแคร์นะคะ
ค่ะ
ข้อแรกเลยคือเราเนี่ยต้องเลือกสกินแคร์ที่เหมาะกับสภาพผิวหรือว่า skin type ของเรานะคะว่าเป็นชนิดไหน
ค่ะ
ดังนั้นเราจะต้องรู้จักสภาพผิวของเราค่ะว่าเป็นชนิดไหนยกตัวอย่างเช่นผิวแห้งนะคะผิวมันผิวปกติผิวผสมหรือว่าผิวบอบบางค่ะ
อืม ค่ะทีนี้นิวอยากจะถามดรค่ะว่าในฐานะที่ดรเนี่ยอยู่ในแวดวงของเรื่องของสุขภาพและความงามเนาะก็อยากจะถามว่าถ้าเราจะเลือกครีมและเซรั่มสักตัวหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะดูลักษณะอะไรเป็นสำคัญคะ
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะเราก็ต้องเลือกชนิดค่ะโดย สกินแคร์พื้นฐานนะคะที่เราควรใช้ควรมีเนี่ยนอกจากกันแดดแล้วนะคะก็ควรจะเป็นสารพวกเรตินอยด์นะคะกลุ่มวิตามิน A รวมไปถึงสารมอยเจอไรเซอร์ซึ่งให้ความชุ่มชื่นแล้วก็ให้ความแข็งแรงกับผิวค่ะนอกจากนั้นนะคะเราก็ต้องดูเรื่อง
ค่ะ อา
active ingredient หรือว่าส่วนประกอบในตัวสกินแคร์นั้นค่ะ
อ๋อ นี่พูดถึงส่วนประกอบค่ะ อย่างตัวเนี้ยนี่นิวเห็นว่ามีคำว่า Hyaluron Booster ต่างๆเนี่ยคำเหล่านี้ส่วนประกอบเหล่านี้ค่ะเขามีสรรพคุณที่จะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างอะคะ
ค่ะคำว่าไฮยานะคะน่าจะย่อมาจากคำว่า Hyaluronic Acid ค่ะซึ่งเป็นส่วนประกอบในผิวหนังที่ทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื่นค่ะ
ค่ะ ทีนี้ค่ะนอกจากส่วนผสมเหล่านี้แล้วเนี่ย ครีมเนี่ยเซรั่มต่างๆเนี่ยเขาควรจะมีส่วนประกอบอะไรอีกบ้างอะคะ
ก็ยกตัวอย่างนะคะที่ใช้กันในปัจจุบันในสกินแคร์ทั่วไปนะคะก็คือ
ค่ะ
niacinamide นะคะหรือว่าวิตามิน B3 ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะช่วยในการทำให้ผิวเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ชุ่มชื่นนะคะโดยไปกระตุ้นการสร้าง
ค่ะ
ceramide นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังช่วยลดการหลั่งน้ำมันนะคะในผิวทำให้ลดการเกิดสิวค่ะนอกจากนั้นยังมีฤทธิ์เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
whitening effect นะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
anti aging ค่ะ
อ๋อโอ้โฮเรียกว่าครอบคลุมทุกด้านเลย
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยอย่างที่นิวเห็นในท้องตลาดทั่วไปก็จะมีแบบเซรั่มมี night cream ระหว่างเซรั่มกับ
ค่ะ
night cream เนี่ยค่ะเขามีความแตกต่างมีความเหมือนอะไรกันยังไงบ้างอะคะ
อย่างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะเป็น Hya Booster Super Serum นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเซรั่มที่
อา ค่ะ
ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นนะคะแต่ว่า
อื ม
มันก็ขึ้นอยู่กับเซรั่มของแต่ละชนิดว่าเขาใส่ active ingredient ตัวไหนเข้าไปช่วยในเรื่องไหนบ้าง
อ๋อค่ะ
สำหรับ night cream นะคะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูผิวค่ะเพราะว่าเราจะใช้ตอนกลางคืนแล้วก็ก่อนนอนใช่ไหมคะ ระหว่างที่เรานอนก็จะเป็นการฟื้นฟูผิวเข้าไปด้วย
อ๋อ ค่ะ นอกจากส่วนผสมที่ดรได้กล่าวไปทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะนี่นิวอยากจะแบบถามนิดนึงว่าอย่างแดดของเมืองไทยเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันเนาะสาวๆเนี่ยคงไม่ชอบแน่นอนเพราะว่าแดดร้อนมากทำให้เกิดในเรื่องของฝ้ากระต่างๆอย่างเงี้ยค่ะดรคะนี่นิวอยากจะถามว่าอย่างในตัวของเซรั่ม HK7 เนี่ยค่ะเขามีส่วนผสมอะไรที่จะสามารถช่วยในเรื่องนี้ได้อีกบ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะว่าไนอาซินามายหรือว่าวิตามิน B3 นะคะ
ค่ะ
มีฤทธิ์เกี่ยวกับ whitening effect ทำให้มีผลเกี่ยวกับลดเลือนฝ้ากระนะคะจุดด่างดำต่างๆค่ะนอกจากนั้นนะคะก็จะมีเป็นสารพวกเรตินอยด์นะคะซึ่งในนี้นะก็จะมีส่วนผสมของ
ค่ะ ค่ะ
เรตินอลค่ะ
ค่ะดรคะแล้วอย่างนอกจากตัวเซรั่มแล้วค่ะอย่าง night cream อย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะใช้ควบคู่กันได้ไหมคะในเรื่องของส่วนผสมที่แต่ละตัวเนี่ยมีไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะก็สามารถใช้ควบคู่กันได้นะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็จะมี alpha arbutin ค่ะ
ค่ะ อา
ซึ่งในปัจจุบันนะคะใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะ เพราะว่ามีงานวิจัยพบว่าสามารถที่จะช่วยในการลดเม็ดสีในผิวได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะดรอยากจะให้ดรเนี่ยแนะนำอะไรกับสาวๆและคุณผู้ชมทางบ้านว่าถ้าเราจะเลือกใช้ night cream หรือว่าเซรั่มเนี่ยควรจะเลือกใช้และเลือกซื้อยังไงดีคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ทั่วไปเลยนะคะว่า
ค่ะ
เวลาเราที่จะเลือกใช้หรือว่าเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ เราควรจะใช้ทีละตัวค่ะ แล้วก็ควรจะใช้แต่ละตัวนะคะอย่างน้อย
ค่ะ
2-3 สัปดาห์ค่ะ เพื่อดูว่าสกินแคร์นั้นนะคะได้ผลไหม หรือว่าทำให้เกิดการแพ้หรือเปล่า
ค่ะ อา
นะคะ เพราะว่ามีบางคนค่ะใช้สกินแคร์หลายตัวพร้อมกันนะคะ แล้วก็
ค่ะ
มีเกิดมีความแดง มีความแห้งแล้วก็คิดว่าตัวเองแพ้ค่ะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่การแพ้ค่ะ อาจจะเป็นการระคายเคืองนะคะ ซึ่งการระคายเคืองเนี่ยแตกต่างจากการแพ้นะคะ
อา
เพราะว่า
ค่ะ
สารระคายเคืองยกตัวอย่างเช่นพวกเรตินอยด์นะคะ
ค่ะ
การระคายเคืองเนี่ยจะเกิดหลังจากที่ใช้สกินแคร์แค่แป๊บเดียวค่ะ ไม่นาน แล้วก็สามารถเกิดได้กับทุกคนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้จักอาการแพ้และการระคายเคืองเนี่ยเราก็จะสามารถดูได้ว่าเราสามารถใช้สกินแคร์นี้ได้ไหม เพราะว่าถ้าเป็นการระคายเคืองเนี่ยเราสามารถใช้ได้แต่ว่าต้องใช้ให้ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าแพ้เนี่ยควรจะหยุดใช้แล้วก็ปรึกษาแพทย์ค่ะ
ค่ะ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วคือทางที่ดีเนี่ยคุณผู้ชมก็ควรที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์คือทีละตัวทดสอบก่อนว่า
ใช่ค่ะ
เราแพ้หรือเปล่าถ้าอย่างงี้ถ้าเกิดนินิวอยากจะทดสอบว่านินิวแพ้หรือเปล่าเนี่ยควรจะใช้ในบริเวณไหนของผิวหน้าคะ
ใช่ เราก็ควรจะทานะคะในปริมาณน้อยแล้วก็ในบริเวณเล็กๆนะคะบริเวณหลังหูแล้วก็ท้องแขนค่ะ
น้อย อาบริเวณเล็กๆหลังหู
ค่ะ
ท้องแขนค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็สังเกตว่ามีอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองหรือเปล่า3วันประมาณ
ดรคะนินิวอยากจะถามเสริมอีกนิดนึงค่ะในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นใหม่เนาะถ้าเราอยากจะผลิตสินค้าในแบรนด์ของตัวเองค่ะดรมีคำแนะนำอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะในปัจจุบันนะคะแบรนด์สกินแคร์ตอนนี้กำลัง popular เลยใช่ไหมคะแล้วก็มีการใช้สารสกัดหรือว่าใช้สารต่างๆที่ช่วยในการบำรุงผิวค่ะดังนั้น
ค่ะ
ข้อแรกเลยคือเราต้องรู้จักว่าเราเนี่ยอยากทำแบรนด์เกี่ยวกับสกินแคร์แบบไหน
ค่ะ
ข้อที่2เลยคือเราต้องหาผู้เชี่ยวชาญปรึกษาค่ะเพราะเราไม่สามารถรู้สรรพคุณของสารแต่ละชนิดได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อผู้เชี่ยวชาญได้ทางข้างล่างนี้ค่ะ
ค่ะ ตามข้างล่างนี้เลยโอเคค่ะโหได้คำแนะนำที่รอบรู้มากทั้งเป็นคนใช้แล้วก็เป็นคนผลิตเนาะวันนี้ได้ไอเดียกันไปมากๆเลยนะคะก็ต้องบอกค่ะไม่ว่าสถานการณ์โลกเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ตามนะคะแต่สำหรับสาวๆเนี่ยในเรื่องของความสวยความงามมันยังคงเป็นเรื่องที่ต้องการอยู่เสมอนะคะแล้ววันนี้นะคะต้องบอกเลยเนาะว่าถ้าเราจะเลือกครีมหรือสินค้าดีๆสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องดูที่คุณภาพของสินค้าแล้วก็ราคาด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นิวต้องขอขอบคุณดรชยานันท์แก้วมูลหรือดรใหม่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับนินิวแล้วก็สาวๆในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงเศรษฐีบ้านทุ่งนะครับวันนี้ยายเมียนมีสาระอะไรมาฝากนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิตสมุนไพรสกัด9ชนิดในเม็ดเดียวสุขภาพดีวันนี้กับ CO Oil
ชูขอแฉ TP1 เครื่องผลิตปุ๋ยเต็มสูตรลดต้นทุนได้มากกว่า 20% ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส
เรื่องเครื่องผสมปุ๋ยไม่ต้องคุยต้องผม
ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ไปสู้รบที่ไหนบ้าง
จังหวัดน่านเนี่ย โอ้ยเขารบกันหนักมากนะพี่เมียน
เจ้าค่ะตอนนั้นรู้สึกว่านายช่างที่อยู่ที่นี่ก็นายช่างเสถียร
ใช่นายช่างเสถียร
ชาติพงศ์นะครับตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่
นะคะ ยังมีชีวิตอยู่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมกันเพราะว่าช่างเสถียรเนี่ยพระองค์ท่านรับสั่งให้ทำถนนตั้งแต่
ค่ะ
สายตั้งแต่ทุ่งช้างบ้านปอนศพปืนไปสิ้นสุดที่ห้วยโขน
ค่ะ
นะคะคิดสิคะกี่กิโลกี่ศพ ในช่างเสถียรเนี่ย เขาต้องเป็นคนรับมอบหมายตรงนั้นจริงๆเพราะว่าท่านก็โดนทั้งระเบิดทั้งอะไรเนี่ยเนื้อหายหมดนะแต่สิ่งที่ท่านจำ
ค่ะ
ลองไปถามเดี๋ยวนี้ก็ได้ จำได้เลยว่า ในหลวงไม่ได้ไปคนเดียวครู แล้วในหลวงมากับใคร พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10เนี่ยเสด็จด้วย
ค่ะ
เสด็จทุกครั้งเลยนะพี่เมียน
จะได้เห็นว่าที่ทุ่งช้างแห่งนี้หรือว่าที่อำเภอปัวทุกสิ่งทุกอย่างได้เกิดการปะทะจากหกค ผู้ก่อการร้ายแล้วก็ที่สำคัญ เมื่อทราบถึงพระเนตรพระกันพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงสร้างทางเพื่อที่จะให้เป็นการสัญจรการคมนาคมสะดวก กว่าจะสร้างทางได้สำเร็จนั้นต้องเสียชีวิตเลือดเนื้อมากมาย
ผมมีความภาคภูมิใจที่ ได้มา รับใช้และได้มาควบคุมก่อสร้างทางในพระราชดำริบ้านปอน
บ้านปอน
กิ่วจันทร์ นะครับ กิ่วจันทร์ ศพปืนนะครับแล้วก็ บ้านห้วยดงแล้วก็บ้านห้วยโขนนะครับนี่เส้นเก่าเส้นเก่าครับ
ว้าว โอ้โห
แล้วก็พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเราสร้างอยู่3 ปีนะครับ นี่คือจุดปะทะทุกจุดแหละครับเนี่ย1 2 3เนี่ยครับเนี่ย
ที่ mark ไว้นี่นะ
แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันนะวันนึงอาจจะ 4-5 ครั้ง และมีการสูญเสียมีอะไรแต่อะไรที่บันทึกอยู่นี้นะครับ
โอ้ค่ะ จ้ะ
วันที่ 22 พฤษภาคม 2513 มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
โอ้ค่ะ
9 และที่ 10 ได้เสด็จมาด้วยที่มีนายช่าง กรมทาง เสียชีวิตแล้วก็พนักงานขับรถแทรกเตอร์คันนี้ แล้วก็คนงานอีก3 คนทราบว่าได้ยกมือไหว้ขอชีวิต ครับแต่ผก.ก็ยิงซ้ำจนเสียชีวิต 19 มีนาคม 2514 เราถูกผค.ซุ่มยิงเจ้าหน้าที่กรมทางเสียชีวิตและทหารไปด้วยทั้งหมด 13 นายในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีและรัชกาลที่ 10 ได้โดยเสด็จมาเยี่ยมที่ฐานบ้านปอน ในวันที่ 18 ธันวาคม 2514 ส่วนครั้งที่ 3 ได้เสด็จมาเยี่ยมสะพานบ้านปอน ที่ผค.ระเบิด2 ครั้งระเบิดสะพานจนสะพานขาด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสกับอธิบดีว่า ให้เปลี่ยนเส้นทางนะครับ จากบ้านปอนมาบ้านน้ำเลียง
เปลี่ยนเลย
บ้านปางหก
ปางหกค่ะ
ครับบ้านศพปืน
ค่ะ
แล้วก็ไปห้วยโขนครับที่วิ่งอยู่ณปัจจุบันนี้
ค่ะ
และทุกครั้งที่ท่านเสด็จจะมีรัชกาลที่ 10 เสด็จมาด้วยจากการปฏิบัติงานเนี่ยถูกกับระเบิด3 ครั้งแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ตกลงฉุกเฉิน2 ครั้งตกจริงๆ1 ครั้งขณะที่เราตรวจงานผมพิการทั้งตัวเลยนะครับเพราะนั่นคือเส้นทางพระราชดำริในจังหวัดน่านเส้นที่ 1 มีความยาวประมาณ110 กิโลเมตร ซึ่งเราได้ใช้เวลาก่อสร้างอยู่ทั้งหมด16 ปีด้วยกัน
โอ้เรื่องราวของคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นความด้วยความตั้งใจในการที่จะทำงานเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติค่ะต้องกราบไว้ในการด้วยพระมหากรุณาธิคุณด้วยพระบารมีปกเกล้าจึงทำให้พวกเรานั้นมีประเทศไทยมีถนนสายใหญ่ๆที่ทุ่งช้างจังหวัดน่านค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับรายการไดอารี่ช่อง 5 หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกับผมฟิวกิติกรได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 12 นาฬิกา 20 นาทีถึงเวลา 12 นาฬิกา 45 นาทีเวลาดีๆแบบนี้ครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับสำหรับร้าน Once Upon a Tree นะครับร้านกาแฟสไตล์พื้นเมืองอังกฤษนะครับที่มีกาแฟหอมๆอร่อยๆนะครับอยู่แถวถนนเสรีไทยนะครับระหว่างซอย 59 ถึงซอย 61 นะครับสำหรับวันนี้รายการต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ